ข่าววันนี้ พายุโซนร้อนคาจิกิ นายกอบต.ขับรถเสียหลักตกน้ำ กินแกงเห็ดเสียชีวิต เริ่มที่ข่าวแรก พายุโซนร้อนคาจิกิ วันที่ 23 สิงหาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องพายุคาจิกิและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ฉบับที่ 6 เวลา 22 นาฬิกา พายุโซนร้อนคาจิกิ มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 670 กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกของเมืองดองฮอย ประเทศเวียดนาม ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามและประเทศลาวตอนบน ในช่วงวันที่ 25-26 สิงหาคม 2568 ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น จากอิทธิพลดังกล่าว ทำให้ในช่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และมีลมแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ชายฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำไหลหลาก สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรง มีคลื่นสูง 2-3 เมตร ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กงดออกจากฝั่ง ข่าวต่อไป นายกอบต.ขับรถเสียหลักตกน้ำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 22 สิงหาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองกาฬสินธุ์ ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลัก ตกคลองข้างทางบนถนนสายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอสมเด็จ บริเวณบ้านคำบอน ตำบลนาจาร อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีขาวเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าและตกลงไปในคลองข้างทาง สภาพรถพังยับนอนตะแคง ภายในรถพบผู้เสียชีวิต 3 คน และบาดเจ็บ 1 คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากตัวรถ จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทราบชื่อผู้เสียชีวิตแล้ว 2 ราย ได้แก่นายมงคล นายกอบต.นาคู และนายสิม เลขานายก ส่วนผู้เสียชีวิตอีก 1 คน และผู้บาดเจ็บอยู่ระหว่างยืนยันตัวตน ก่อนเกิดเหตุ นายกอบต.นาคู ได้ไปรับญาติที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ เพื่อที่จะกลับบ้านที่ตำบลนาคู เมื่อถึงที่เกิดเหตุ คาดว่าอุบัติเหตุเกิดจากถนนลื่นเพราะมีฝนตกหนัก ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า แล้วตกลงไปในน้ำ ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว ข่าวต่อไป กินแกงเห็ดเสียชีวิต วันที่ 23 สิงหาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายในบ้านหลังหนึ่งในตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย มีชาวบ้านรับประทานเห็ดแล้วเสียชีวิต โดยพบว่ากำลังจัดงานศพให้กับนายปันอายุ 78 ปี กับลูกสาว คือนางสาววิจิตราอายุ 40 ปี ท่ามกลางความเสียใจของญาติพี่น้อง นางเรไรอายุ 68 ปี ภรรยาผู้ตายเล่าว่า ลูกสาวทำงานอยู่ฝ่ายตรวจสอบสินค้า บริษัทค้าส่งค้าปลีกรายใหญ่ แห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวานเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน แล้วนำเห็ดแป้งหรือเห็ดดินกลับมาฝาก โดยบอกว่าเพื่อนที่ทำงานให้มา และลูกสาวบอกให้ตนทำแกงเห็ดไว้กินมื้อเย็น ซึ่งตนก็ทำแกงเห็ดหนึ่งหม้อ และเคยทราบมาว่าเห็ดชนิดนี้กินได้ไม่มีพิษ ลักษณะเป็นเห็ดดอกสีขาว ลักษณะคล้ายเห็ดโคน เมื่อทำเสร็จแล้วก็เรียกสามีและลูกสาว มานั่งกินข้าวกัน ส่วนตนตักน้ำแกงเห็ดชิมนิดหน่อยเพราะไม่ค่อยชอบเห็ด ส่วนสามีและลูกสาวนั่งรับประทานแกงเห็ดกันอย่างอร่อย เมื่ออิ่มแล้วจึงแยกย้ายกันไปพักผ่อน ต่อมาเวลาประมาณเที่ยงคืน สามีตนมีอาการน้ำลายฟูมปากอาเจียน บอกว่าเวียนหัวอย่างรุนแรงจนหมดสติไปบนห้องนอน ตนจึงได้เรียกญาติให้มาช่วย และได้ทำการปั๊มหัวใจ ก่อนนำตัวสามีส่งโรงพยาบาลแม่จันและเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังจากนั้นนึกได้ว่ามีลูกสาวอีกคนหนึ่งที่รับประทานแกงเห็ดด้วย จึงให้ญาติไปเรียกที่หน้าห้องนอน แต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบรับ จึงงัดประตูเข้าไป พบว่าลูกสาวหมดสติน้ำลายฟูมปากจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่จันแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เรื่องนี้ตนไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดว่าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากสารพิษแบบไหน เนื่องจากเห็ดชนิดนี้ ตนทราบว่าเป็นเห็ดที่รับประทานได้ มีการนำมาขายกันตามตลาด ชาวบ้านเรียกว่าเห็ดแป้งหรือเห็ดดิน ต่อมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้นำแกงเห็ดที่เหลือไปตรวจหาสารพิษ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่จันอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ที่นำเห็ดมาให้ จบข่าว สวัสดีครับ